ย้ายบ้านเรียบร้อยนะครับยี่สิบเอ็ดตัว ย้ายบ้านแล้วยี่สิบเอ็ดตัวนะครับ
อยากเป็นไฟไหม
ผมอยากปิดตรงเนี้ยครับ
ข้างล่างอ่ะพ่อ
โอ้
ครับตรงเนี้ยข้างเนี้ย
เดี๋ยวเขาตัดเอาหาแนวมาตัดเอา
เดี๋ยวตัดเดี๋ยวเลื่อยมาตัดให้
ครับ
ข้างบนไหนใช้อันนึงนั่นน่ะ
ครับ
หามาก็ได้หามาเลย ป้องกันไว้ก่อนหามันเกิด มันสิยาก
ปกติเอาควายกลับมาเนี่ย
<laughs>
เขามาเข็นมาเป็นพายแล้วเอา เอามาส่งสระแก้วมาส่งมุกดาหารมั้ง หนองคายมั้ง
นี่ทั้งหมดนะครับแพะสาวไปหมดแล้วลงเมื่อวานนี้เอง โอเค